ก็ก่อนจะไปดูคลิปก็ขอขอบคุณเมนแรกกันก่อนเลย ก็ใครที่เป็นเมนแรกผมก็จะปักหมุดเอาไว้แล้วก็ออกช่องอย่างนี้เลย แต่ไอ้เหี้ยคนเมนแม่งหน้าตาคุ้นๆ เออแบบหล่อๆหน่อยเออคนแถวเนี้ย ผมมีทีเล็กหนึ่งตัวหาแลกผีเสื้อม่วงใครสนใจทักมา Discord ได้เออหรือเฟซก็ได้นะ ผมไม่ติดเฟซอยู่ก็หน้าโปรไฟล์เลยครับ ไปหาดูน่าจะเจออยู่ ขอคนให้ก่อนเท่านั้น เออจริงๆอันนี้ก็ใช่แหละ แต่อัปเดตน่าจะมีระบบ trade มาครับเกี่ยวกับปลูกผัก เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร ถ้าไม่มีคนแลกเดี๋ยวไปหาแลกในกลุ่มเอาก็ได้ หรือถ้าใครอยากซื้อผมขายเหมือนกันนะ อืม เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วครับ อาจจะเลิกเร็วๆนี้แหละ โอเค ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านกันด้วยนะครับผมซึ่งกลับมาอยู่กับ map Anime Rengers X กันอีกเช่นเคย ใช่ครับ อยู่ในหน้าหอคอยอย่างนี้ อี พี นี้เราคงไม่ไต่ story หรอก เพราะว่าไต่จบไปแล้ว Legend Stage ใช่ Legend Stage เนี่ย ปล่อยไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยลง เพราะไม่น่ามีอะไรต้องหา Legend Stage มั้ง นอกจากประตู นอกจากมาดาระ นอกจากโกจิต้า นอกจากนั่น นอกจากนู่น นอกจากนี่ เออเหี้ยเยอะเลย เอาว่าช่างมัน ไต่หอคอยก่อน ก่อนมันจะรีแล้วหอคอยจะหายไป เป้าหมายคือ ห้าสิบ ชั้นครับ คือเกียวทาโร่นั่นเอง ผมไม่รู้นะว่าหลัง ห้าสิบ ชั้นเนี่ยจะมีตัวละครอื่นไหม แต่เหมือนเกียวทาโร่จะเก่ง น่าจะเก่งสุดแหละ คิดว่านะ ทีมที่ใช้เนี่ยผมใช้เป็นทีมนี้เลยนะ ไม่รู้ว่าไต่ไปเนี่ยจะผ่านไหม ถ้าผ่านก็ดี ไม่ผ่านก็เลิกเล่น แค่นั้นแหละ ยากตรงไหน โอเค let's go อ๋อ ค้างอยู่ ห้าสิบ อยู่ จากที่ลองอ่านอ่านมาคำแนะนำโอ้ยอะไรเด้งเยอะแยะเลยเมื่อกี้ อ๋อ อัพ auto ผมก็จะเป็นแครอทครับ กับอีกตัวหนึ่งคือเซเบอร์ ก็เป็นตัวละครที่ไว้ยืนถึกรับตีเลย จริงๆก็อยากได้ buff ดีๆแหละ อุ้ย อะไร เอาจบแล้ว อ้าวไอ้เหี้ยแม่งซะเร็วเลย คือมันไต่ยังไงอะ อ๋อ คือว่าเหมือนจะมีบอสโผล่มาหกตัวป่ะ แล้วเราก็จะฆ่าบอส พอฆ่าเสร็จมันก็จะไอ้นี่เลย จบเลย ฮะ นี่กูแพ้เนี่ย เอ้า แป๊บ กู กูต้องไปหาข้อมูลละ ต้องไปถามผู้รู้ ไม่งั้นเละ โอเคครับ จากการที่ผมได้ไปหาข้อมูลมา สรุปว่าหอคอยมันจะมีทั้งหมดสามเลน ใช่ครับ มันมีทั้งหมดสามเลน เราต้องย้ายไปเลนนั้น ไปเลนนู้น กลับมาเลนนี้ เพื่อผ่านหนึ่งชั้น ซึ่งผมลองไปเล่นแล้วครับ มันผ่านไหม ไม่ผ่าน แต่รู้อย่างเดียวว่าเหนื่อย อืม เหนื่อยมาก แต่มันมีวิธีที่ดีกว่านั้นครับ นั่นคือการที่เราจะต้องไปหาเจ้าอิโตะ หรือว่านกฮูก เอโตะ เออ ใช่ เราต้องไปหาเอโตะหรือว่านกฮูกผมก็ไม่เคยดูโตเกียวกูนะเนาะไม่รู้ชื่อมัน ซึ่งก็อยู่ในประตูซึ่งก็ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับโอกาสออก ค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับตัวละครอื่นๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือเยอะเลย แต่ปัญหาอยู่ที่มีประตูแค่บานเดียว ไปไปหาเพิ่ม โอเคครับกลับมาแล้วอันดับแรกคือตังมีเยอะต้องใช้หน่อย อัพ skill ไม่ใช่ skill ดิมันคืออะไรสักอย่างตังเออ จากตอนแรกก็จะมาไต่หอคอยดีๆ กลายมาเป็นหานกฮูกเฉยเลยเปลี่ยนคอนเทนต์กระทันหันแกเนาะมันไม่มีนกฮูกมันผ่านยากอะนกฮูกเป็นตัวละครที่สามารถโซโล่ได้เลยครับเพราะระยะมันกว้างมันตีทั้งหมดสามเลนเลย โดยประตูที่ผมไปฟาร์มมาเนี่ยก็ได้ประมาณนี้เลย เยอะนะสำหรับผมนี่คือเยอะเลยแต่ เอ เอฟ เค ไม่นานมากครับประมาณ สี่ชั่วโมงประมาณนั้นผมก็ไม่ใช่คนผ่านเร็วอะไรเนาะทีมก็ไม่ได้เก่งมากดูสิอืม หน้าหมันไส้เหรอแม่ง อ่าไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับหาเจ้านกฮูก หวังว่าจะได้นะอืม โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในด่านแล้วด่านนี่คือเหมือนเหมือนกูลเลยปะเออแอบคล้ายไม่รู้ว่าเหมือนไหมนะเพราะผมก็ไม่ได้สังเกตด่านซะด้วย ที่แน่ๆคือยาวและแมปกว้างซึ่งใช่ครับเหมือนเดิมนานและแหลก โอ้เชิด โอ้แหลกแหลกโอ้โหโอ้โหเชิดโอ้โห my god เชิดแต่โมเดลแม่งสวยมากเลยวะแล้วทำออกมาดีนะดีเลย นี่แหละ เอ อาร์ เอ็กซ์ แม่งแต่ โอ้ยไอ้เหี้ยกูกูควรออกจากตรงนี้กูควรออกจากตรงนี้ไอ้เหี้ยแหลกโอ้ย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 ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอือหือ ตายกูตาย ระเบิดแน่มือถือกู โอ้ยโอเคครับทุกคนก็คงไม่ต้องสงสัยเนาะว่าพี่ครับทำไมพี่แบบ ถึงเอาฉากลงประตูมาให้ดูแค่อันเดียวนี่แหละสาเหตุโอ้โหถ้าอัดไปด้วย ไอ้เล่นไปด้วยเนี่ยโอ้โหระเบิดมือถือกูไม่น่าไหวอืมคงต้องแบบ ตัดมาตอนที่ลงครบประตูเลยผมก็ไม่รู้นะว่าจะได้เอตัวสักตัวไหม แต่ที่แน่ๆ ถ้าได้ก็ต้องทำบำรุงต่อครับซึ่งรีโลก็มีไม่เยอะมาก กล้าหวังอย่างสูงนะว่า เกมมันจะแจกโค้ดเยอะๆซึ่งก็ผมมีอยู่ประมาณสองร้อยรีโลประมาณนั้น หวังว่าจะได้บำรุงสักอันหนึ่ง ผมไปถามคนในกลุ่มมาครับเขาบอกเอ้ยคนใน Discord สิเออของอีกคนนึงเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีเอโตะบัฟปีกสามารถผ่านหอชั้นห้าสิบได้แต่ระยะต้องเกินเก้าสิบซึ่งผมก็ไม่แน่ใจอะเนาะว่ามันจะ ถึงไหมเพราะ stat ของผมเนี่ยก็ stat ของผมคืออะไร คือ stat ของเขาเนี่ยมันเป็นน่าจะ O บวกครับระยะมันเลยเยอะผมไม่แน่ใจว่า stat ผมจะทำ O ได้ไหมคือแค่ O ยังยากเลยครับตอนเนี้ย โอเคจบไปแล้วใช้เวลาหนึ่งนาทีสามสิบเจ็ด ก็กด replay ไปเรื่อยๆครับจนกว่าประตูเราจะหมดพอประตูหมดเราก็จะกลับไปล็อบบี้แล้วก็ไปดูกันว่าเราได้เอโตะกี่ตัว พอใช้ว่ากี่ตัวมันแปลกๆว่ะ ใช้คำว่าได้สักตัวไหมดีกว่า เออ พวกนี้น่าจะถูกกว่าเนาะ พี่ทำอะไรอยู่ครับ ทำไมพี่แบบมานั่งเทรดซื้อของล่ะครับพี่อ้อเปล่า คือมันเป็นของใน ไอ ดี หลักครับ พวกแบบของเกียร์จาก เอ่อ อีเวนต์อีสเตอร์ ผมก็เอามาเทรดให้ ไอ ดี นี้แหละ โอ้พี่โกงอ่ะ พี่ พี่แบบเทรดของมาอย่างเงี้ย พี่ก็เก่งกว่าแบบคนเล่นเรื่องของกู ใจเย็นหยอกเล่นหยอกเล่น คือผมก็อยากมาใช้บ้างอ่ะ เข้าใจไหม มันอยู่ในไอดีนั้นมันก็นอนนอนคลังอะ เอามาให้ดีนี้เนี่ยได้ใช้น่าจะดีกว่า เพราะอีกเดี๋ยว อี พี หน้าผมน่าจะไปเล่น อีเวนต์ เอ่อ ซัมเมอร์ เพื่อ อีโว เจ้าอูตะในกระเป๋า เพราะว่าถ้า อีเวนต์มันหมดกูว่า อีโว อีโว อูตะไม่ได้เนาะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นรีบ ปั้นตัวละครให้เก่งที่สุด ไหนต้องหอคอย ไหนต้องซัมเมอร์อีก ต้องไอ้นี่ครับ รีบ เอ่อ ปั้นตัวละครให้เก่ง จะได้ลงไอ้สองอย่างนี้เนี่ยผ่านเร็วๆก่อนที่มันจะออกไป เพราะ มึงอัปเดตไวมาก แป๊บเดียวไม่อัปเดต เร็วมากๆเลย คือขยันแหละ อืม ก็สมเป็น The Boss มา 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 ย้ายของมาให้หมด ถ้ากูไม่เกรงใจนะ กูย้าย เอส มา ไอ ดี นี้แล้ว แต่ เอส มันติด ศูนย์จุดหนึ่ง ไง ไม่กล้าย้าย เออ หรือย้ายเลยดีวะ นี่ก็ได้นะ ไม่ติดนะ แต่อย่าเลยครับ มาเก็บตัวละครให้ ไอ ดี หลักไว้เล่นสักตัวนึงเถอะ เพราะ เอส มันก็ไม่ได้เก่งแล้วเนาะตอนนี้ โอเค ขอเวลาใส่เกียร์ให้ตัวละครหลักสักครู่ครับ เดี๋ยวมาแล้วเราจะไปลงประตูเอโตะต่อ อันนี้คือยังไม่ลง ยังลงไม่ครบเนาะ ผมมาใส่เกียร์เพื่อทำให้ประตูน่ะมันเล่นง่ายขึ้น อืม ก็ ไม่ต้องถามนะว่าใส่ตัวไหนบ้าง มันก็ตัวละครจำเป็นจำเป็นอะ ชาโด เอ่อ โจรูโน่ กระต่าย อะไรพวกเนี้ย ผมก็จะใส่ให้หมด เซเบอร์ด้วย อืม ใช่จำเป็น โอเค งั้น ไปเจอกันที่เราลงครบทุกประตูเลยแล้วกัน จะได้รู้ว่าเอโตะมันจะออกมาสักตัวไหมใน เอ ดี หวังว่าสัก หวังว่าออกสักตัวสองร้อยกว่าประตูนี้เนี่ย คือไม่อยากไปหาเพิ่มแล้วเพราะว่ามันเหนื่อย ที่สำคัญคือผมก็ไม่ได้มีเวลามา เอ่อ นั่งเล่น เอ อาร์ เอ็กซ์ เยอะเนาะ ต้องไปอัดคลิปเกมอื่นอีก แมปอื่น อืม ใช่ โอเค งั้นเจอกันครับ ตอนที่เราลงประตูครบ ขอสักตัว กูพอใจเลย ครบหมดแล้วสำหรับประตู กับ กับล็อบบี้กันครับ มาดูกันว่าจะได้เอโตะหรือว่านกฮูกเนี่ย กี่ตัว อีกแล้ว ทำไมชอบใช้ว่ากี่ตัวจัง สักตัวให้มันได้เถอะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือเยอะมากเลยเนาะ อืม ไม่ได้น้อยเลย อ่ะ ไปกับล็อบบี้กัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงล็อบบี้เป็นที่ที่ เป็นที่ที่คืออะไร เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กูจะเบิ้ลครับว่าที่เพื่อ โอเค มารับ quest กันหน่อยดีกว่า โอ้ แต่มันน้อยจังอะ โอ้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  เอ่อ sorry โอเค รับ quest ไปแล้วได้อะไรบ้างก็ดูไม่ทันด้วย เมื่อกี้เผลอทำจอแนวตั้ง โอเค ต่อไปเกี่ยวกับ part part ไม่รู้ว่ามีอะไรไหมคือไม่ค่อยได้ดู part เท่าไหร่ ตัวละครเนี่ยน่าจะต้องเวลร้อยครับ ถึงจะได้ตัวละครเนาะ ซึ่งก็ไม่น่าไต่ถึงอะ โอเคได้ reroll มาเพิ่ม โอเคดีอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้ครับ เพราะว่านกฮูกในกระเป๋าของเรายังไงล่ะ มีไหม <gasps> ไอ้เหี้ยมี โอเค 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 มีหนึ่งตัวครับ โอเค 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 ขอบคุณมาก อย่างน้อยก็ได้หนึ่งตัว ไม่รู้ว่าได้ซ้ำได้ไหมเนาะ แต่ว่าหนึ่งตัวก็โอเคแล้วครับ พอใช้ พอใช้ ต่อไปคือ buff reroll ที่มีเนี่ยจะพอสำหรับการ อ่า ให้รุ้งสักรุ้งกับเอโตะหรือเปล่า เอามาใช้ก่อนเนาะ อาจจะไม่ได้หา ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะว่า โอ้ น่า น่าจะใช้หลายพันอะ ศูนย์จุดหนึ่ง อะ ไอ้นี่มันดวงดีไง โอเค แต่น่าต้องรอสุ่มวันศุกร์ อ่า สิ้นเดือนมันจะมีคูณสองครับ จากที่ไปรู้มาเนาะ โอเค งั้นผมว่าคลิปนี้น่าจะไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ในอนาคตอาจจะมาลง เอ อาร์ เอ็กซ์ เพิ่มแหละ แต่ลงวันไหนก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมี เอ่อ คอนเทนต์ map ที่จะทำเพิ่มคือ All Star เนาะ อัดไปแล้วแหละ อัดไปนานมากแล้ว แต่แค่ยังไม่ได้ลง อาจจะลงพรุ่งนี้ ไม่ดิ อาจจะลงวันจันทร์ครับ เพราะว่าชอบเป็นอะไรชอบทำจอแนวตั้ง คือผมจะหยุดลงคลิปทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็พุธ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคต ซึ่งคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยน อาจจะไปหยุดวันพฤหัสแทน เพราะว่าพฤหัสมีเรียนนะเนาะ เออ โอเค รับของเลเวลด้วยก่อนไป เลเวลขึ้นมาเยอะมากเลยเนาะ หลังจากการ เอ เอฟ เค เลเวลเนี่ย ผมแนะนำว่าควรทำให้ได้สัก สองร้อย ขึ้น เพราะว่าใน quest เลเวลเนี่ยมันจะมีให้รับถึง สองร้อย เลเวลเลย ซึ่งมันจะได้แบบของเกียร์ หรือแม้กระทั่งด็อกเตอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะ สิบ กว่าตัวเลยแหละ โคตรดีครับ เพราะเอโตะผมจะทำเวลร้อย น่าจะเป็นตัวละครตัวแรกที่ทำเวลร้อยเลย เพราะว่ามันได้ใช้แน่ๆ <coughs> ขอโทษ โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย